อ่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันคุยกัน เออแกง่วงแกเงินไป เออ
คนมักเว้าอีหลี
ฮะ
คนมักเว้าอีหลีเนาะ
นะครับเนาะเข้ามาแล้วโอ้เนี่ยชัดเจนเนาะมาแล้วครับมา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 กับไฟแดง เมืองพ้นแล้วจ้ะฮอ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 เมืองพ้นแล้วครับ <coughs> เออนะครับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วครับไม่รู้กับวิธีการกดไลค์นะครับที่ไลค์แนวนอนเออแนวตั้งนะพี่น้องมันจะมีรูปไข่ปลาอยู่ขวามือนะครับของหน้าโทรศัพท์พี่น้องกดเข้าไปแล้วกดไลค์เลยนะจ๊ะเออแล้วก็ฝากกด กดไลค์กดแชร์พร้อมครับเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันแก้ง่วงไปครับเออขอบคุณทุกกำลังใจครับยี่สิบเอ็ดท่านขอบคุณสดๆนะครับตอนนี้โอ้ยสองเออยี่สิบเอ็ดท่าน นะครับเนาะ อ่ะมามาพี่น้องโอ้ลูกหัวใจรัวๆขอบคุณหลายๆครับโอ้สวัสดีแม่หน่อยด้วยครับ <coughs> กำลังเดินทางครับน่าจะฮอดพุ่นแล้วก็ น่าจะ น่าจะก่อนก่อนบ่ายอยู่ครับก่อนบ่ายคลายเครียด <laughs> เออผู้ไอก็ไอครับผู้ป่วยกับป่วยเออผู้นอนก็นอนผู้เขากะก็มีเอากับบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะเอออะไรอ่าผู้บ่ง่วงนอนหรือว่าเออก็เว้าไปครับเออคนบ่ค่อยมักเว้าแต่ว่าผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับผมถือบังคับเว้าพี่น้องเออผมก็ต้องได้เว้ากับพี่กับน้องนะครับตลอดเส้นทางเออที่เขาจะเดินทางนะครับไปนะครับสารคามเพื่อจะไปทำอ่า <coughs> ร่วมนะครับกิจกรรมนะครับมันเปิดฤดูกาลนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าส่งกำลังใจให้อีหลาน้องหญิงเพชรบ้านแพงและก็ศิลปินทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีสิบเอ็ดท่านนะครับโอ้ยสวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้านะครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณเต่านะครับเต่าสามตัวนะครับเนาะแล้วก็ตุ๊กตาลูกยิ้มเฮตะแขวกับสามสามแขวครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณยกมือทักทาย
แบบใด
นะครับแล้วก็อ่าซื้ออย่างน้อนี่เนาะอันคนสุดท้ายอันมึกเมื่อมานี่ก็อัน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 แอดมินอ่านเบิ่งจากบ้านในเพิ่นซื้อหยัง
ดาดฟ้า บันเทิงศิลป์
อ๋อด้านโอ้ดาดฟ้าโอ้คุณดาดฟ้าบันเทิงศิลป์สวัสดีนะจ๊ะเด้อปูสาไปไปมาแรงฮะปูสาไป